ครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการโรคมืดนะครับประจำวันจันทร์ที่เก้าธันวาคมนะครับมีคำถามอยู่พอสมควรเดี๋ยวผมก็จะไปต่อเลยนะครับจะได้ตอบคำถามได้ครบถ้วนนะครับ เขาบอกคำถามมีว่าโต๊ะมีของอยู่ในตัวจะทำยังไงโต๊ะนี่หมายหมายถึงถึงญาติผู้ใหญ่นะครับอ่าครับมีของให้ของออกจากตัวนะครับของนั้นคือ
ใช่
ทำให้สาวตลอดแต่โต๊ะก็ทำละหมาดห้าเวลาปกตินะครับจะมีวิธีแก้อย่างไรเพราะเวลาป่วยทรมานมากครับ
ก็นี่แหละ
ทำให้สาวตลอดแปลว่าอะไร
คือดูสดใส
ครับ
ดูแข็งแรง
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับ
ยินเนี่ยเวลาเข้าร่างกายเนี่ยก็จะบำรุงถ้าเป็นยินแข็งแรงก็จะบำรุงสุขภาพของคนที่ คนที่เข้าเข้าทรงอ่ะ
ครับ
อ่าโต๊ะนี้ก็น่าจะเป็น ก็น่าจะเป็นคนที่ถ่ายทอดวิชานะครับ
ครับ
<coughs> เคยปู่ย่าแต่เคยเลี้ยงยิน แล้วก็ยินนี่ก็จะมา คือตอนที่ยินอยู่เนี่ยแล้วก็ยอมให้อยู่เนี่ยนั่นแหละจะดูสดใส แต่เวลาแก่มากเนี่ยเวลาแก่นิดนึงนะจะดูแก่มากเลย
ครับ
จะดูแก่มากเลยโดยเฉพาะถ้าเริ่มยินเริ่มไม่เอาแล้วจะต้องหาคนอื่นใกล้จะตายแล้วเนี่ยนะโอ้โหเนี่ยคนนะคนที่เคยเป็นทรงของของยินน่ะก็จะก็จะสุขภาพจะทรุดมากและทรมานมากเนี่ยป่วยก็จะทรมานมากเช่นเดียวกันนะครับ วิธีก็ต้องคุยกับโต๊ะให้โต๊ะเนี่ยปลดวิชา อย่าเลี้ยงซะอย่ารับอย่ารับวิชา อย่ารับยังไงก็ปฏิเสธบางคนเนี่ยต้องยืนยันในวิชาในการเข้าทรงเนี่ยทุกปีเนี่ยก็ต้องทำนุรี ทำข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหลืองไก่ย่าง ถ้าโต๊ะทำแบบนี้บอกว่าเลิกซะอย่าทำ
ครับ
ถ้าไม่ได้ทำถ้าไม่ได้ทำนุรีนะนะ <coughs> ก็ปฏิเสธ ปฏิเสธด้วยการฟังกุรอานรักษาตามคอร์สนะครับฟังบะกอเราะห์ อาบน้ำ ใบพุทราต่างๆเนี่ยตามในที่มีในโรคในในดีวีดีโรคมืดนะครับ
ดีวีดีครับครับ
<coughs> ถึงจะถึงจะ ไล่ยินจากจากทรงของของตัวเองแต่ถ้าหากว่ายอมอยู่อย่างนี้นะครับก็จะจะลำบาก ใช่บางคนเนี่ยที่ถ่ายทอดวิชานี้ก็อาจจะละหมาดละหมาดละหมาดอะไรอ่านกุรอานก็มี แต่การที่ยินเข้าอยู่อยู่ในทรงนี่ถือว่ามันเป็นเป็นเรื่องบาป เหมือนคนที่ทำบาปอย่างอื่นนะกินเหล้าแต่ก็ละหมาดนั่นหมายถึงว่าที่เขากินเหล้านี่ถูกต้องเหรอไม่ใช่
อืมครับ
คือเราแยกสิครับการที่เขาละหมาดนี่นะไม่ใช่สัญญานะว่าไอ้ยินหรือที่เขาทำกับยินเนี่ยถูกต้อง ซึ่งผมก็เคยรับคำถาม <coughs> จากพี่น้องที่มีปัญหาแบบเนี้ย ยินเขาเข้ามาช่วยมาบอกนู่นบอกนี้เขาก็ละหมาดเคร่งครัดยินมาช่วยไม่ถูกต้องนะครับทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ยินมาอยู่ทรงเรามาอยู่ร่างกายของเรานี่เป็นเรื่องบาปนะครับบาปทั้งยินทั้งมนุษย์นะครับ
ครับ อ่าแล้วละหมาดซ้อไหมครับเชคนี้
ถ้าละหมาดเขาซ้อยกเว้น
ครับ
ถ้าเขาคุมสติไม่อยู่แล้วแล้วก็มันละหมาดผิดๆถูกๆกันนั้นละหมาดไม่ซ้อ
ครับ ครับ
แน่นอน
มีสายสดเชิญครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ครับ จากที่ไหนครับ
ค่ะจากสุไหงโกลกค่ะ
ครับ เชิญครับ
ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะเชค
อะลัยกุมุสสลามครับเชิญครับ
ค่ะพอดีว่าฝันนะคะเชคฝันเห็นงูค่ะ
สีอะไรครับ
สีเขียวค่ะ
อืม
สีเขียวจะไม่กล้าเลยค่ะเชค
ตัวใหญ่ไหม
ตัวไม่ใหญ่ตัวป้อมๆค่ะเชคแล้วก็แล้วก็ฝันว่าอยู่ในบ้าน แต่ว่าบ้านนั้นเป็นบ้านคนอื่นแต่ในฝันนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนกับบ้านของเรา
อืม
ค่ะพอฝันเสร็จก็ก็คนก็บอกว่าอ๋อถ้างูสีสดแบบเนี้ยแสดงว่างูอันตรายก็เลยจะจับแล้วก็จะจะทิ้งแต่ว่า
อืม
แต่ว่าจับมันพอจะจับมันก็หนีไปก็เลยก็เลยไม่ได้สนใจมันพอสักพักหนึ่งกวาดบ้านนะคะพอกวาดกวาดเสร็จมันก็ มันก็แบบเออก็เลยก็เจอแต่ว่าเจอเจอเป็นงูที่ตายแล้วอะค่ะเชค จากที่เป็นสีเขียวสดกลายเป็นกลายเป็นเขียวจืดๆอะค่ะเชค
ตัวเดิมป่ะ
น่าเอ่อตัวเท่าเดิมค่ะ
ตัวเดิม
ตัวเดิมไหมตัวเดิมไม่ใช่เท่าเดิม
คือคือตอนตัวตัวเดียวกันค่ะน่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่าตัวมันเท่ากันตอนแรกอันจะเป็นสีเขียวที่สด
ตัวเดียวกันไหมครับ ครับ
ยาวยาวหรือสั้น
สดมากสีเขียวจะไม่กล้า สั้นค่ะเจ๊
อืม
คะ
มีครอบครัว
น่าจะเป็นตัวเดียวกันค่ะ
มีครอบครัวไหมครับ
ยังค่ะ สั้นค่ะเจ๊
สั้นไม่ใช่ยาวนะ
ค่ะ
เราทำธุรกิจอะไรอยู่เปล่าครับ
ไม่ได้ทำค่ะ สอนหนังสืออยู่ค่ะเจ๊
สอนหนังสือโรงเรียนหรืออะไรครับ
ค่ะโรงเรียนค่ะ ไม่ไม่ได้ทำค่ะเจ๊
ก็งู งูในฝันนี่คือศัตรู นะครับคนที่ไม่หวังดีและสีเขียวนี่ก็มา มานิ่มอ่ะ
อืม
อ๋อ
<laughs> ศัตรูมาเนียนอ่ะ
อืม
เขาเรียกอะไร ทำดีทำตัวดีอะไรอย่างเงี้ย
ดีกับเราแต่ใจไม่ไม่
อ๋อ
อืม
ชอบครับ
เขียวเขียวอย่างเงี้ยแต่เป็นงู
ครับครับ
ก็ให้ระวังนะครับ
อ๋อค่ะเชค
แล้วส่วนที่บอกว่ากวาดทิ้งไปที่กลายเป็นสีซีดนี่เกี่ยวอะไรไหมครับ
มันก็ มันก็อาจจะมีการปะทะกันหน่อย
ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ มีเรื่องกับใครเปล่า
อืมไม่ไม่มีนะคะ
ขอให้อย่าให้มีแล้วกัน
อ่าแล้วก็เช็คค่ะวันเดียวกันนะคะเช็ค
ครับ อ่ะมีอีกอ่ะ
วันเดียวกันนั้นแม่ฝันค่ะแม่
<laughs>
มันเกี่ยวกันไหมว่าแม่แม่แต่ว่าแม่เป็นคนฝัน
ฝัน
ครับ
แม่ฝันแม่ฝันว่าเพื่อนสนิทอะค่ะไม่สบาย
อะไร
แต่เพื่อนนั้นเข้าใจว่าเป็นฝันอ่าเป็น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 โรคเป็นโรคโรคเป็นโรคเฉยๆแต่แม่บอกว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่โรคเฉยๆนี่เป็นเป็นเกี่ยวกับเหมือนกับโรคมืดเลยค่ะเหมือนกับโดนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกี่ยวกันไหมมัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันโยงกันไหมอะเจ๊
ไม่เกี่ยวครับ <coughs> ไม่เกี่ยวครับผม
ไม่เกี่ยว ค่ะค่ะอีกคำถามหนึ่งค่ะเจ๊
ครับ
ว่าน้องชายอะค่ะแกฝันแกฝันว่าฝันถึงคนที่ตายไปแล้ว แต่ว่าเสียชีวิตอีกรอบนึงอะค่ะเจ๊
ไม่ไม่ใช่ฝันไม่ใช่รุยานะครับ
อ๋อ
ฝันว่าคนที่ตายไปแล้วเสียชีวิต
ค่ะ
ไม่ใช่มันไร้สาระครับมา
ครับครับครับ ครับ
ชัยฏอนชัยฏอนมากกว่า
ครับ ครับผม
ตอนนะคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ
ไม่ไม่มีนะคะ
ครับ ครับ
ครับผมอัลลอฮ์คุ้มครองครับ
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะขอบคุณมาก
ครับก็บางคนก็อาจจะกังวลนะครับ
ครับ
แต่บางฝันนี่มัน ฝันแล้วมันมันไร้สาระ
อืม
ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ครับ ซึ่ง ซึ่งผมก็ฝันอย่างนั้นเป็นส่วนใหญ่นะ
เยอะนะ
ใช่ครับ ก็ ก็มันก็ไม่ชัดเจนไม่ไม่อะไรนะครับ
ฝันที่มาจากอัลลอฮ์รุยานี่เห็นชัดแล้วก็มีมันเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
ฝันแล้วก็ไม่ธรรมดาครับเนี่ยครับ
ครับ ซื้อเครื่องใช้ให้เด็กอ่อน มีรูปการ์ตูนสัตว์สัญลักษณ์ต่างๆได้ไหมครับ ชัยฏอนจะมาไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับอันนี้เป็นข้ออนุโลมเฉพาะเลยนะครับ
ของเฉพาะเด็กหรือว่าอะไร
เฉพาะเด็กนะครับแต่
ครับ
<coughs> แต่ใช้แล้วให้เก็บ
ครับ
นะครับ อย่าให้ตั้งโชว์ใช้แล้วก็เก็บเลย
สลามเชคครับ จากยะหริ่งนะครับ
สำหรับ
อยากถามเชคว่ามีเทปเสียงอ่านกุรอานของบินลาเดนไหมครับ
มี
ถ้าอยากอยากให้เชคแชร์ใน
ไม่ต้องใช้ไปดูใน
Facebook หรือ
YouTube ได้นะครับ
ครับ
พิมพ์ใน YouTube เนี่ย
ครับ
อัลกุรอานบิซอตอุซามะบินลาดินเนี่ยก็มา
ครับ ทีวีช่องฮาดี้ส่งมาจากประเทศอะไรเป็นของมุสลิมหรือไม่ครับ
อิหร่านครับพวกชีอะห์ศาสนาชีอะห์ไม่ใช่มุสลิม
ครับ ครับ ก็ไม่ไม่ควรไม่ควรดูนะครับ
ดูไม่ได้เลยไม่ใช่ไม่ควร
ครับครับ ชื่อดาวาลหมายหมายความว่าอะไรครับ
ก็ยังไม่ดาวาลล่ะ
ครับ ดาวาล
ต้องนาวาลนะไม่ใช่ดาวาลนะครับถ้านาวาลเนี่ยไปว่าความสำเร็จประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นตัวนูนนะไม่ใช่ตัวดาลนะครับนาวาล อืม
อ่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
สลามอะเราะห์มะตุลลอฮ์
อยากทราบว่าสีขาวเป็นสีที่ดีที่สุดสำหรับมุสลิม สีดำเป็นสีที่ดีที่สุดสำหรับมุสลิมะจริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงครับ
ครับ
มุสลิมะก็สามารถใส่ใส่สีขาวได้มุสลิมีนก็ใส่เสื้อสีดำได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใส่สารบัญสีดำ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
แล้วก็ <coughs> สีขาวก็มี
ครับ
นะครับ
โอเคครับ
มันไม่ใช่เป็นชุดที่มีผลบุญอะไรพิเศษนะครับ
ครับ
เพียงว่าสตรีใส่เสื้อสีดำใส่ชุดสีดำเนี่ยมันจะเป็นการดับฟิตนะห์ เพราะสีดำเนี่ยคนก็จะไม่ไม่มองไม่มองแต่ใส่อะไรที่มันวิบแวบแวบแวบแล้วก็ดึงดูดความสนใจเนี่ยมันไม่ดีสำหรับมุสลิม
แล้วมันพรางรูปร่างโดยสีดำใช่ไหมครับ
เท่านั้นนะครับ ใช่
ครับ Exorcist การไล่ยินของนักบวชโดยคัมภีร์ไบเบิลเป็นชิริกหรือไม่ครับ
แน่นอน
ครับ
เป็นเป็นการฝังความเชื่อในไม้กางเขนในไบเบิลไปด้วย
ครับ
ซึ่งมุสลิมเชื่อแบบนี้ไม่ได้ครับ
ครับ
ไม้กางเขนมา อันนี้มา มาไล่
ไปฝัง ไปงานมาหยัดนะครับ ไปฝังกูโบไม่ทันนะครับ ไปที่หลังไปพบงูบนกูโบ หลังจากที่ฝังแล้วตัวใหญ่มากไม่สามารถเข้าไปขอดุอาได้ แล้วก่อนจะฝังน้ำก็พุ่งขึ้นมา น้ำก่อนที่จะฝังน้ำก็พุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำทั้งๆที่ไม่มีปรากฏการณ์เหตุการณ์นี้หมายความว่าอย่างไรครับ
เห็นเองอันเนี้ย
เห็นเองครับ
น่ากลัวสัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะเห็นงูเห็นอะไรเงี้ย อืม
นี่บนกูโบเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก
อืม ขอดูอาแล้วกันนะครับ
ครับ แล้วน้ำที่พุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำนี่
ก็นั่นแหละครับ อะไรอะไรบางอย่างที่มันผิดกฎธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณนะเป็นสัญญาณเตือนนะครับ
ครับ ครับ
ยิ่งถ้าเกี่ยว เกี่ยวกับช่วงเวลานะ
ครับ
อ่าอันนั้นก็เราก็หยิบมาเป็นเป็นข้อเตือนเลย
ครับ
นะครับ
เตือนว่าให้เราครับ
เตือนเตือนว่าให้ระวัง
ครับ
เช่นทำบาปอยู่แล้วก็เดินเราเดินสุขภาพดีแข็งแรงอยู่ดีเดินที่ก็สะดุดนู่นนี่สะดุดอะไรนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยสะดุดเองอะ
อืม
แค่นี้เราก็ต้อง ฮะ เส้นเลือดเส้นประสาทกระตุก
ครับ
ท่านนบีบอกมัคตะละจะอิรกุนอิลลาบิดัม เส้นกระตุกทุกเส้นนี่นะครับเพราะมีบาป
ครับ
อะไรที่มันผิดปกตินี่เราก็หยิบมาเป็นสัญญาณเลยรถชนนะขับดีหรือก็ชนเอาเป็นสัญญาณแล้วเราเตือน
ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
ครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ ได้รับการเตือน
การเตือนครับ
ที่ที่ไม่ที่ไม่
คือดีดีถ้าเราสำนึก
ครับ ครับ
แต่แต่ถ้าเราให้มันผ่านไปแล้วก็ไม่สำนึกอะนะ
ครับ
เหมือนที่สลัฟบอกว่าอย่าทำเหมือนอูฐ
ครับ
มันถูกผูกถูกปล่อยไม่รู้ปล่อยเพราะอะไร
ครับ
ถูกผูกเพราะอะไร
ครับ
ฮะอัลลอฮ์ส่งอะไรให้เกิดขึ้นในในชีวิตของเราอะนะเราอย่าทำเหมือนเดรัจฉานเดรัจฉานนี่มันไม่รู้ด้วยซ้ำมันป่วยทำไมมันอะไรมันไม่รู้แต่มนุษย์เนี่ยมีสมองไว้คิด
ครับ ครับ
ครับ
วิกฤตการเมืองไทยมุสลิมควรมีส่วนร่วมอย่างไรได้บ้างครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
นี่แหละครับ
อันนี้น่าจะยาวนิดนึงครับ
มันมันมันมีต้องมีส่วนร่วมในหลายมิติ
ครับ
ในหลายมุมมองในหลาย หลายบทบาท ในฐานะที่เราเป็นประชาชนทั่วไป เราจะต้อง ไม่ไม่เป็นคนที่ มักง่ายในกระแสการเมือง เราจะต้องมีน้ำหนักเราต้องมีราคาต้องมีมูลค่า ไม่ใช่ใครลากไปไหนใครเชิญไปไหนใครเป่ายังไงเนี่ยเราก็เชื่อนะครับไม่ใช่ เราต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็ใช้หลักการใช้วิจารณญาณ อันนี้ประการแรก ประการที่สอง เราต้องมีส่วนร่วมในวิกฤตส่วนร่วมในการแก้ไขในวิกฤตนี้เนี่ย ด้วยการที่เราไม่กระทำสิ่งที่มันก่อให้เกิดความเสียหายในส่วนตัวหรือในส่วนรวม ในส่วนตัวนี่อย่าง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 ง่ายๆนะครับส่วนตัวนี่ในครอบครัวเดียวกันนะบางทีเนี่ยผัวเมียเนี่ยคนละก็จะพูดนี่เนี่ยคนละสีกันนะ ฮะสามีสีหนึ่งภรรยาสีหนึ่ง อยู่กันไม่ได้คุยกันไม่ได้ พอจะคุยเรื่องนี้อย่าคุยเลยอย่าพูดเลยเดี๋ยวทะเลาะกันเอ้า ทำไมอย่าพูดไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ชี้แจงไม่ได้คุยกันในเชิงสร้างสรรค์ไม่ได้กันนั้นหรือ
อืม
อันนี้เนี่ยเท่ากับเราไม่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ในการที่จะแก้ไขปัญหาทำไมอ่ะเพราะวิกฤตในครอบแค่ในครอบครัวนี่คนละสีนี่ก็คุยกันไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วระดับประเทศชาติจะคุยกันได้เหรอเนี่ยที่เราอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย
ครับ ครับ
มันคุยไม่ได้ตั้งแต่ครอบครัว
ครับ
นะครับไม่เขาก็มีภาพมีคนเขาโพสต์ Facebook ในภาพน่ารักมาก จากอีสานน่ะ ทหารไม่ทหารหรือตำรวจน่ะถูกเกณฑ์มาจากอีสานนะครับมาปราบม็อบ แต่แม่เขานี่นะเดินทางมาจากอีสานเนี่ยมาร่วมม็อบ แล้วก็มาเจอกัน ที่ราชดำเนินที่ไหนกันไม่รู้
อืมอืมครับ
ทางแม่และลูกแม่ก็เอาอาหารนี่ไปไปนั่งใกล้ลูกลูกที่เป็นทหารปราบม็อบอ่ะ
อ่า ครับ
ก็มานั่งกินข้าวด้วยกันว่าเออนี่น่ารักดี
ครับ ครับต่างคนต่างทำหน้าที่
คือ ต่างคนต่างทำหน้าที่เนี่ยทั้งคนทั้งสองคนเนี่ยก็นี่นี่ก็ทำหน้าที่ฉันก็ทำหน้าที่
ครับ ครับ
ยังกินข้าวกันได้ยังคุยกันยังยังยังสนิทสนมกันได้ไอ้แบบนี้ผมว่ามันมีส่วนหนึ่งในการที่จะแก้ไขปัญหา
ครับครับ ครับ ครับครับ
ให้เราเป็นคนละพรรคกันเราคนละสีกันแต่มานั่งโต๊ะเดียวกันคุยกันไม่ได้เหรอ
ครับ
บางคนเนี่ยไม่ได้เลยนะ
ครับ
โต๊ะเดียวกันนะคุยกันนะแตกเลยนะวงแตกเลยอ่ะ
ครับครับ
ซึ่งพอขยายแล้วอะนะและเราเป็นคนหนึ่งในสังคมอาจจะเป็นสมาชิกพรรคนี้อาจจะเป็นสมาชิกกลุ่มนี้เราจะมีบทบาทยังไงในการที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเนี่ยมีสีแน่นอนนะครับ
ครับ
เราพยายามลดลดอุณหภูมิลดความร้อนความระอุในสังคมเนี่ยด้วย ให้การเมืองเนี่ยมันเป็น แนวทางในการบริหารช่วยประเทศชาติไม่ใช่แนวทางในการแตกแยก
อืม
เราเล่นการเมืองการเล่นการเมืองนี่มันเป็นคนเรียกว่าเป็นเป็น คุณสมบัติสูงสุดของความเป็นสังคม
อืม
ทำไมอ่ะเพราะเดรัจฉานก็มีสังคม
อืม
แต่เดรัจฉานนี่เขามีไม่มีระบบการปกครอง
ครับ
แต่มนุษย์นี่มีระบบการปกครองนี่คือสูงสุดของความเป็นมนุษย์เนี่ยความเป็นมนุษย์ที่มีสังคมมานะเรามีระบบการปกครองเรามีการเมืองเรามีพรรคการเมืองเรามีระเบียบเรียบร้อยเราก็ควรที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างสร้างระบบสร้างกติกาเนี่ยให้มันให้มันให้มันมีผลไม่มีให้มันมีประโยชน์
ครับ
แล้วพรรคการเมืองต่างๆที่ประกอบด้วยเราเนี่ยโดยสมาชิกด้วยเนี่ยก็จะต้อง ต้องแสดงความเป็นผู้ใหญ่
ครับ
อย่ายึดติดตำแหน่ง ลาออกสิครับ ลาออก แล้วมานั่งคุยกัน
อืม
ใครจะเขาจะเอายังไงเนี่ยอย่าอย่าไปยึดติดนะครับ
ครับครับ
อย่าไปยึดติด
ครับ
เพราะว่า ทั้งที่ผมไม่เห็นด้วยนะแต่ผมก็อะไรที่มันทำให้ประเทศชาตินี่ดีขึ้นแล้วก็นั่งมาคุยกันต้องยอมคุยนะอย่างที่ผมสมมติว่าผมพูดอ่ะ
อืม
ยิ่งลักษณ์นี่ลาออกจากตำแหน่งนายกเลยแต่สุเทพนี่ต้องนั่งมาคุยนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเองนะไปคุยเองนะไม่ยอมคุยกับใครนะก็มันก็ไม่ได้
ครับ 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 ครับ
ผมก็บอกว่ายิ่งลักษณ์ลาออกสิครับอย่ายึดตำแหน่งเอาไปทำอะไร
อืม อืม
แล้วจะได้อะไร
ครับ
นั่นก็ประเทศชาติแบบนี้เนี่ยไม่มีใครไม่มีใครสนุกหรอกครับ
ครับ
ผมคนหนึ่งไม่สนุกเลยนะ
ครับ ครับ
มาลำมาลำบากมาก
เช็คขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับทุกวันนี้ถ้าถ้าเจอก็ให้สลามนิดนึงแล้วกันครับ
ลำบากมากเลยครับ พวกเราพวกเราทุกคน
ครับ ครับ
พวกเราทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะแก้ไขปัญหา
ครับ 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 ครับ
อย่าถือว่าเป็นเรื่องไกลตัวอย่าเป็นเรื่องเรื่อง ไม่นะครับ
แต่ แต่ทุกวันนี้ เอ่อ ดูเหมือนว่ามันจะเลยเถิดจากความเป็นการเมืองไปนิดนึงครับ คือการให้ร้ายด่าว่ากันเนี่ย มันจะค่อนข้างรุนแรง คือถ้าฟังด้านหนึ่งก็จะบอกด้านหนึ่ง เป็น เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็บอกอีกด้านหนึ่งเป็นฆาตกรอะไรเงี้ย คือ คือการที่ใส่หัวคนเข้าไปเนี่ย มันทำให้เกิดความเกลียดชัง แล้วก็การ มองอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นความอยุติธรรมไปเลย
มีอะไรมากกว่ามากกว่า
ครับ ครับครับ
<coughs> กองทัพสองกองทัพเนี่ย มาสู้รบมาฆ่ากันฆ่ากันจนจน
ครับ
สุดท้ายนี่ต้องทำอะไร
ก็ฝัง ฝังศพ
ไม่สุดท้ายนี่ก็ต้องมานั่งเจรจาคือจะฆ่ากันทั้งวันเหรอจะทั้งชาติเลยอ่ะ
<laughs> ครับ ครับครับครับ ครับครับ ครับ
มาสุดท้ายนี่มันก็ต้องมานั่งเจรจาเจรจามานั่งคุยกันเอามานั่งคุยกันเนี่ยไอ้นี่มันฆ่าคนนี้นี่มันฆ่าญาติฉันคนนี้มันฆ่าญาติฉันพี่น้องฉัน
ครับ ครับ
คือฆ่านี่มันก็คือสุดสุดสุดโหดเหี้ยมแล้วอ่ะแต่สุดท้ายมันก็ต้องมานั่งคุยกัน
ครับ ครับ
อันนี้เรายังไม่ถึงขั้นที่จะมามา ประชาชนมาสู้รบกันนะครับ
ครับ
แต่แค่ด่ากัน
ครับ
ผมบอกว่าด่ากันก็ด่ากันแต่มาคุยกันดิ
ครับ
คุยกัน
ครับ
อันนั้นด่ากันแล้วก็ไม่ยอมคุยกันเลยอะนะผมว่าอันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ลักษณะปัญญาชน
ครับ
แน่นอน
ครับ
อย่าว่าคนที่จบสูงจบเรียนจบมหาวิทยาลัยมีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับอย่าว่าเลยนะครับด่าด่าด่าแล้วไม่คุยกันเลยนะถ้าด่าแล้วยังคุยกันนะเนาะพอทำเนาแต่นี้ไม่ยอมคุยกันเลย
อืม ครับ
ไม่ยอมฟังกันเลย
ครับ
ภาคนี้กับภาคนู้นน่ะกลายเป็นคนละประเทศกันแล้ว
อืม ครับ
แต่เนี่ยนี่กำลังกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับเนี่ย
แบ่งแยกดินแดน
กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับเนี่ย
ครับครับครับ
กำลังจะเกิดขึ้นแล้วมันจะสนุกตรงไหน
ครับ ครับ คำถามต่อเนื่องครับเชค เนี่ยเห็นมียุบสภาแล้ว แล้วน่าจะมีการเกิดการเลือกตั้งขึ้น ช่วยให้ความรู้พี่น้องนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วระบบอิสลามกับการเลือกตั้งเนี่ย การไปเสนอตัวให้เขาเลือกเราอย่างเงี้ย มัน มันอิสลามมีความเห็นยังไงครับ
โดยหลักการอิสลามนี่ไม่ได้อยู่แล้วเสนอตัวในคนมาแต่นี่เป็นระบอบประชาธิปไตย
ครับ ครับครับ ครับ
ที่ให้นักการเมืองเสนอตัวให้คนมาเลือกเขา
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเราใช้ระบบอิสลามเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้
ครับ
คือเราอิสลามเนี่ยจะต้องให้ประชาชนเนี่ย รู้ว่าคนดีอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปหาคนดีเนี่ยขอร้องเขาเพราะคนดีเนี่ยเขาไม่เอาตำแหน่งเขาไม่เอาแน่นอน
ครับ อืม
แต่ประชาชนเนี่ยเห็นเล็งความสำคัญที่ว่าคนนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วเนี่ยเขาต้องมาหาคนนี้มาขอร้องเขา
อืม
และเขาบางคนยังปฏิเสธด้วยซ้ำไปไม่เอาขอให้ฉันเข้าคุกให้มาทรมานมาซ้อมฉันฉันก็ไม่เอา
ครับ
ยังไงก็ไม่เอาอุลามะบางท่านเนี่ยถึงขั้นที่คอลิฟะห์เนี่ยจะต้องจะต้องเคี่ยนนะ
ครับ อืม
เคี่ยนจะรับตำแหน่งกอดีรับตำแหน่งพิพากษานี่เขาก็ไม่เอาปฏิเสธ
อืม
อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบนี่เคยเรียกซอฮาบะห์นี่มาช่วยปกครองนู่นเขาก็ไม่เอาเขาก็กลัวไง
ครับ
เขาเขาต้องบอกว่าจะให้ฉันเข้านรกคนเดียวเหรอ
อืม
แล้วพวกคุณจะไม่ช่วยฉันอ่ะ
ครับ
พูดพูดด้วยเหตุผลด้านศาสนา
ครับ
แต่ระบบประชาธิปไตยนี่มันไม่ใช่ ซึ่ง ใน ขั้นลองของบ้านเมืองของเราเนี่ย เราก็จะรับส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยเนี่ยเอามาใช้เพื่อเป็นเป็นเป็นทางออกในการที่จะให้คนดีเนี่ยมาทำงานในสังคมซึ่งเราถือว่าการใช้ชูรอในพรรคมุสลิม และในสังคมมุสลิมที่จะเสนอคนดีให้คนคนดีเหล่านี้เนี่ยเสนอตัวในสังคมจะได้ถูกเลือกเป็นเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าได้ทำระบบชูรอระดับหนึ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นพรรคมุสลิมที่ เคร่งครัดในเรื่องคุณสมบัติ ถึงแม้ว่าประชาธิปประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้ตั้งเงื่อนไขว่าคนที่จะเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าเขาไม่มีเงื่อนไขแบบนี้แต่เรามี
อืมครับ ครับ
อันนี้ก็ อันนี้เป็นส่วนที่เราสามารถเอาอิสลามนี่มาใช้ และเป็นส่วนดีมันเป็นส่วนดีถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้บังคับเราแต่เราเอาแบบเคร่งครัดที่สุดเลย
ครับ ครับ
คนที่เป็นนักการเมืองของเราเนี่ยต้องเป็นคนที่ละหมาด
ครับ
คนที่ไม่ละหมาดนี่คนที่ใส่สร้อยทองนี่ไม่เอา
ครับ
คนที่ใส่สร้อยทองคนที่ไม่ไม่ถึงแม้ว่าเป็นกาเฟรนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าเป็นกาเฟรเราก็ต้องคัดเลือกบุคคลที่เป็นต่างศาสนิกนะที่ที่มีจรรยาบรรณมีจริยธรรมมีศีลธรรมบางส่วนของอิสลามอย่างน้อยในภายนอกของเขาเนี่ยต้องเรียบร้อย
ก็คือเราเป็นคนไปขอเขาให้ให้เขามาเขานะครับก็ก็ใช้ส่วนนี้ในความเป็นอิสลาม
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งของของอิสลามในการในการเลือกตั้งนะครับ
แต่ระบบในการที่เขาจะให้เขาเข้าไปใน ไปบริหารได้เนี่ยมันจำเป็นต้องผ่านกระบวนการเลือกตั้งครับครับ
ใช่กระบวนการหรือกติกาของประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งมันก็เป็นความจำเป็น
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ดราคิล่าในมุมมองอิสลามเป็นยังไงครับ
เดรโคล่าใช่ป่ะ
ครับที่กินเลือด
มันมีด้านประวัติศาสตร์นี่มันมีจริงนะครับ
ครับครับ
เขาว่าเป็นเป็นเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งอยู่ที่อัลบาเนียเนี่ยในอดีต
ครับ
ในประวัติศาสตร์เมื่อประมาณหกร้อยหรือห้าร้อยปีเนี่ย
ครับ
<coughs> เป็นกษัตริย์ที่ชอบทรมานคนอื่นแล้วก็กินเลือดเขา แต่ที่หลังนี่มันก็มีเวอร์เวอร์ไปไปหลายเรื่องกันนะว่ากินเลือดแล้วก็
ก็แต่งเติมขึ้นมาครับ
มีอายุยืนนานอะไรก็สารพัดแต่ที่ไปที่มานี่มีเขาบอกว่ามีจริง
ครับ
นะครับแต่ที่ที่พี่น้องไปดูตามหนังนี่ไม่ใช่นะครับ
ก็เป็นประวัติศาสตร์อันนึงก็ไม่ต้องไปไปให้ความศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับครับ
ครับ อย่าไปว่าไม่ คืออย่างนี้เราจะศึกษาประวัตินบีจากหนังเหรอ
ครับ
นี่เหมือนกัน
ครับ
เราจะเชื่ออะไรเกิดในประวัติศาสตร์เนี่ยในหนังเหรอที่หนังนี่มันเวอร์นะครับมันไม่ใช่ความจริงครับ
ครับ ครับเขียนดูอาป้องกันยินแขวนคอเด็กได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ครับ
ในทัศนะซอฮาบะห์ส่วนมากนะครับ
ครับข้าวเหนียวเหลืองกับไก่เป็นชิริกอย่างไรนะครับต่อจากคำต่อจากคำตอบที่เช็ค
คือจากฝั่งนู้นนะที่ไม่ใช่มุสลิมนะเขามักจะใช้ในการในการถวาย
ครับ ครับ ครับ
ถวายศาลเจ้าถวายเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
แล้วก็ไม่แน่นะว่าเขาเอามาจากเราแล้วเอามาจากเขาเพราะของเรานี่ก็มีนะครับเวลาทำบุญทำอะไรเนี่ยเลี้ยงยินเนี่ยก็จะมีนูรีก็คือข้าวเหนียวเหลืองกับไก่ย่างไก่ย่างหรือไก่ทอดนี่แหละ
ครับ
จึงเป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรมที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยครับ เราไม่เคยเห็นนะครับว่าเวลาแขกมาเนี่ยเราก็เลี้ยงข้าวเหนียวเหลืองหรือไก่ย่างทุกครั้ง แต่มันจะเป็นอาหารพิเศษและมีความเฉพาะ
ครับ
แต่ถ้ามีคนทำเนี่ยแล้วก็ไม่เกี่ยวนะมันมันมันไม่ฮารามแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์
อืม
กลายเป็นสัญลักษณ์เหมือน <coughs> ธูปอย่างหนึ่งนะครับที่ประเทศอียิปต์ ธูปเนี่ยเขาเรียกว่าตาผี
อืม
ไอไอนุลอิฟรีตตาผี
อืม
ธูปเนี่ยก็จะใช้ใช้ในพิธีกรรมด้านไสยศาสตร์ มันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยแต่
ครับ
เป็นธูปอย่างหนึ่งชนิดอย่างที่ยินชอบเรียกยินได้ ฉะนั้น ใครจะเอาธูปนี่มาจุดที่บ้านนะนะ มันไม่มีเหตุผลนะว่าทำไมมีธูปอย่างอื่นที่มันหอมที่จะทำได้ครับธูปเนี่ยแปลว่ากำมะหยี่อะไรที่มันหอมอ่ะ
อืม ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นเฉพาะเลยเรื่องนี้ถ้าใครเอามาใช้เราต้องสงสัยมั้ยต้องสงสัย
อืม ครับ
อย่างนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็มันเป็นสัญลักษณ์นะครับอย่าอย่าก็อย่าไปทำเพราะนะครับ
สัญลักษณ์อะถ้า ถ้าได้มาจากคนอื่นก็ต้องต้องสอบถามถ้าเราทำเองอะนะ
ครับ อืม
สมมติว่าผู้ถามนี่อยากกินเหลือเกินนะข้าวเหนียวเหลืองเราก็บอกข้าวเหนียวอย่างเดียวไม่พอเหรอ
ครับ
ไม่เอาอยากกินเหลืองก็ไม่เป็นไรแต่ท่านเนียดให้ดีแล้วกัน
อ่า
นะครับไก่ย่างก็ย่างเองแล้วกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีคนเอามาให้เราก็ต้องถามว่าอันนี้อันนี้เพราะอะไร
ครับ ครับ
เพราะบางทีก็ทำบุญเรื่องนี้เรื่องนูรีเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ อ่า ลูกจมน้ำนะครับ นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ จมน้ำวันแรกของรอมฎอน ไปเสียตอนหัวรุ่งของซุบฮีในวันที่ สามสิบหก นับจากนั้น นับจากวันที่จมน้ำนะครับ แล้วก็ ตัวเขาเองเห็นเป็นแสงอยู่ที่กระจกคล้ายๆกับวงกตของดวงอาทิตย์
ในฝันเหรอ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ลูกจมน้ำที่กระจกครับ
เห็นแสงที่ไหน
คล้ายๆวงกตของดวงอาทิตย์
กระจกไหน กระจกอะไร
ไม่ ไม่ได้ระบุครับ เห็นแสง อยู่ที่กระจกคล้ายๆ
ก็ดีครับ
ครับ
ดีครับ
ดีนะครับ
ก็ดีครับ
ครับ ลูกเสียในตอนกลาง
คนจมธรรมดาเนี่ยอายุ คือบรรลุศาสนภาวะแล้วเนี่ยก็เป็นชะฮีด
ครับ
ยิ่งเป็นเด็กนี่นะครับแล้วก็จมน้ำเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นชะฮีดแล้วก็เป็นชาวสวรรค์อินชาอัลลอฮ์
ครับ สามีมีภรรยาคนที่สองนะครับ เป็นกาเฟรและไม่ และสามีไม่เคยละหมาด ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นคนที่ละหมาดครบห้าเวลา แต่ในวันนี้ลูกของภรรยาคนแรก สามีไม่พูดด้วย อยาก อยากทราบว่าได้ผู้หญิงกาเฟรอาจทำของ อยาก อยาก
โดนของเป็นไปได้
อ่าคือ
เป็นไปได้แต่ห้าสิบห้าสิบนะครับห้าสิบห้าสิบ
ผู้หญิงกาเฟรอาจจะทำ ครับครับครับ ครับ
โอกาสที่โดนของก็มีโอกาสที่ปลายชีวิตหลงก็มี
ครับ แล้วจะแก้อย่างไรครับ มีวิธีไหมครับ
ก็ต้องต้องตรวจสอบถ้าเขาฟังกุรอานได้ละหมาดได้นะครับก็เป็นสัญญาณว่าไม่ใช่ไม่ใช่โรคมืดแต่ถ้าเขาฟังไม่ได้ละหมาดไม่ได้เลยนะนั่นน่ะ
ครับ
มีสิทธิ์สูงว่าอาจจะเป็นโรคมืดนะครับก็ต้องรักษา เขาคอร์สรักษา
และที่บอกว่าไม่ ไม่พูดกับลูกเลยนะครับ มี
ก็นี่แหละ ไม่พูดกับลูกเลยเนี่ยเพราะโกรธ โกรธ ภรรยาคนแรกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือพฤติกรรมอะไรแปลกๆนี่สำหรับคนที่พอ พอแต่งงานแล้วก็หลงแล้วว่าหลงกับภรรยาแล้วอะนะมันก็มี
ครับ ครับ
คนที่หลงแล้วก็เพี้ยนแล้วก็มี
ครับ
แต่คนที่โดนของแบบนี้ก็มีเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องไปตรวจสอบ
ครับ ตรวจสอบด้วยการให้ฟังกุรอาน
หลายอย่าง ฟังกุรอานอ่านดื่มน้ำกุรอานถ้าไม่ยอมเลยเนี่ยน่าสงสัย
ครับครับ ครับ
ค
ก็คำถามหมดครบถ้วนนะครับวันนี้ตอบได้ทุกคำถามนะครับ
ครับมีพี่น้องโทรมาจากต่างประเทศนะครับกูเวตนะครับไม่สามารถรับได้ที่มือถือนะครับต้องขอมาด้วยนะครับ
ก็ ครับ ครับ ครับครับก็หมดเวลาลงพอดีนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อาทิตย์หน้ากลับมาพบกับคุณฮุเซนมอมินแล้วก็เชคริดอมาสมดีได้ตามเดิมนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์
อินชาอัลลอฮ์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์